คนที่ ห้า น้องเซย่าหน้าบอกยี่ห้อมาก เห็นปุ๊บรู้ทันทีเลยครับว่าเป็นลูกสาวของพีททองเจือ เพราะว่าความสวยได้พ่อมาแบบสุดๆครับ โดยเฉพาะโครงหน้าคมๆ จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากอวบอิ่ม สวยธรรมชาติ พ่อพีทนั้นตั้งใจปั้นมาเองกับมือ แถมน้องเซย่าก็ยังไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะครับ แต่ความสามารถตรึมนะฮะ ร้องเพลงเก่งมากๆ ร่าเริงสดใสขนาดนี้ คุณพ่อพีทก็ออกอาการทั้งห่วงและห่วงลูกสาวไม่เบาเลยแหละครับ คนที่ สี่ น้องสโหนไม่เสียชื่อลูกสาวพ่อมอสปฏิภาณเพราะว่า ดี เอ็น เอ ของพ่อนั้นแปะอยู่บนใบหน้า ตอกย้ำความเป๊ะของสองพ่อลูก เหมือนน้องสโหนคือคุณพ่อมอสในเวอร์ชันใส่วิกผมครับ นอกจากหน้าตาจะได้พ่อมาเต็มๆแล้วนะครับ น้องสโหนยังเป็นลูกไม้ใต้ต้น ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววซุปตา กล้าแสดงออกจนขึ้นแท่นดาว ติ๊กต็อก ดวงใหม่ ร้องเล่นเต้นกระจุย ควงคู่มากับพ่อมอสที่ลีลากินกันไม่ลงครับ เป็นคู่เหมือนคู่ซี้สุดๆเลยแหละครับ คนที่ สาม น้องปีใหม่ ความเหมือนเป็นเอกฉันท์จริงๆครับ เพราะว่าตั้งแต่เล็ก